ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ได้พามา ชม ฟาร์มวิทยาฟาร์มนะครับ นี่ครับ หลังจากเมื่อคืนนะครับ ว่า ออกลูกนะครับ ผมก็ นับมือเบิ้งแล้วนะครับ เขาก็ได้ ครบเกินกำหนดมา8 มื้อนะครับ ครบวันที่23นะครับ ออกมาขึ้นนี่ครับ เราออกมาขึ้นนี่ครับผม เพิ่งมาเห็นนะครับ นี่เป็น แม่พันธุ์แม่บอกของฟาร์มวิทยาฟาร์มนะครับ ก็ถือว่า มื้อนี้โชคดีนะครับ วันที่1นะครับ ผม ถือว่าผมโชคดีนะครับ ได้ ลูกสาวนะครับ ได้ลูกสาวงามนะครับ นี่ครับ เป็นทายาทของสมุกกิ้งกันนะครับนี่ครับ พอเขาสายไอ้สมุกกิ้งกันนะครับ ไอ้แม่ของเขาถ้าผมได้ตี F ไว้นะครับก็สิเป็น F3 นะครับ F3 รุ่นหนักนะครับ มาเคลื่อนกับรุ่นหนัก ก็มาลอยออกนะครับ ตอนกลางคืนผมก็ได้ มาดูแลเขาช่วงเช้านะครับ มาเห็นช่วงเช้านะครับ ลูกเขาถ้ามันตี F แบบนี้ก็เป็น FC แหละครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ F ก็สิเป็น FC นะครับนี่ แม่เขาสาย SK นะครับ SK ตอง C นี่ครับ สายปรับสายพัฒนานะครับ ผมก็ได้เอาสาย พอพันธุ์สมุกกิ่งกันมาผสมนะครับ เป็นตัวแม่สวยงามนะครับ ลำชิ่งลำขาเนี่ยก็ได้เลยนะครับนี่ครับค้นหางไง ตะหนอกตรงขาหนานะครับ นี่เป็น สายพัฒนาของวิทยาฟาร์มนะครับ กำลังกินนมนะครับ ผมก็ได้ ให้เขากินนมนะครับนี่ครับ กำลังดูดนม นี่ครับ ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับ เดือนกรกฎานะครับ นี่ครับ เป็นความหวังของ คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ สายพัฒนานะครับ นี่เป็นทายาทของสมุกกิ่งกันนะครับ ลำตัวเงานะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่ครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สายพัฒนาค้นหางไงนี่ งามนะครับนี่ แม่เพิ่นกะซื้อของไอ้คุณสมหวังนะครับ ที่ผมได้ ผ่าตัดไปแล้วครับนี่ครับผ่าตัดหายแล้ววันออกลูกอะ หายนะครับนี่ครับผ่าตัดก็หายเศร้าไปแล้ว หลังจากเขาเป็น ขาทกนะครับ นี่ครับ สายปรับสายพัฒนา นี่ครับโครงสร้างไงนะครับ ครับผมไม่ได้ตีเบอร์ไว้นะครับแต่ผมก็จดไว้ ว่าสายSK สาย ได้มาทับผสมกันนะครับต้องจดไว้พอพันแต่ละพอพันนะครับ ผมไม่ได้ตีเบอร์ไว้นะครับ ถือว่า อันนี้ก็เป็น FC นะครับนี่ครับมัดกล้ามเนื้อมาเต็มเลยนะครับ มัดกล้ามเนื้อมาเต็มเลยนะครับสายพัฒนานะครับ อีก2 ปีนะครับ18 เดือนถึง2 ปีนะครับก็จะได้สมนะครับผมก็ ต้องหาสายพัฒนามาปรับนะครับ สมครั้งต่อไปนะครับก็จะเป็น F5 นะครับผมก็จะใส่แยกเพศเลยนะครับ ครับผมใส่แยกเพศไปเลยนะครับออกมาก็เป็นเลือดลอยไปเลยนะครับ ออกมาก็ให้เขาเป็นเลือดลอยไปเลยนะครับ นี่ครับเบิ้งดูกันชมกันชัดๆเลยนะครับนี่ ลูก สายสมุกกิ่งกันนะครับ นี่ครับ ทายาทสมุกกิ่งกันนะครับ แม่เพิ่นคือไอ้แม่คนสมหวังนะครับ ออกมาขึ้นผมก็ไม่ได้เห็นนะครับ ออกมาก็เห็นน้องออกแล้วนะครับผมก็เลยมาเอา กินนมนะครับ ลูกจนได้ย่างได้แข็งแล้วครับ โอ้ ผมมาโชคดีอยู่ครับ นี่ครับ ช่วงว่าท้องนะครับ เฮาก็ดูแลเขาดีๆนะครับเด้อดูแลเขาดีๆ กว่าสิสมติดกว่าสิท้องนะครับ ก่อนคลอดก็ให้เขาได้กินให้อิ่มนะครับอัดยานะครับอาหารเสริมนะครับ ให้เขาได้คลอดง่ายออกง่ายนะครับไม่แห้งคลอดลูกง่ายนะครับ เขาต้องมันดูแลนะครับ นี่เป็นแม่พันธุ์แม่บอกของ วิทยาฟาร์มนะครับ คลอดแล้วครับ สายเลือดสมุกกิ่งกันนะครับ โครงสร้างใหญ่ หนานะครับ แม่เขาก็เกือบ 160 แล้วครับ แม่คนสมหวังเนี่ยครับ นี่ครับ สวยงาม เก็บเล็กเก็บน้อย ฝากพี่น้องชาวงัวเฮานะครับ ตามภาษาของคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม สายพัฒนานะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสายพัฒนา สโมกกิ้งกันนะครับ นี่สวยงาม โครงสร้างใหญ่นะครับ ตัวแม่ โอ้ย ขนหางใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ ให้กินฮำ ให้กินหัวอาหารนำนะครับ ช่วงเขาออกลูกนะครับ ช่วงเฮาเอานมให้เขากินนะครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าได้มีนะครับ บุญกุศลนำตุ้ม นำสู่ทุกบาทย่างนะครับ ท้ายคลิปนี้ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ